สวัสดีครับพบกับผมวอนนอนคุกครับเกาหลีขี้เมียง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาตกปลาก่อนนะครับ หลังจาก ฝนตกครับผมเสานัดน้องไว้แล้วแต่ว่าออกมาบ่ได้นะครับ มันอยู่อยู่นี่บ่ตกครับอยู่หนอง มันก็บ่ไกลจากหม้องผมอยู่หรอกแต่ว่า หม้องโรงงานผมฝนตกนะครับ หลังจากนี้ว่าที่เมื่อวานเขาได้ไปสองตัวนะครับ ได้เอากบไม้มูมาตีแล้ววันนี้ ได้ไปสองตัว วันนี้เขาจะมาลองเบิ่งนะครับ หลังจากที่ ว่าได้ไปสองตัว นะครับ ให้เบิ่งสภาพไม้ ถ้าพี่น้องมาตกปลาเก่าแล้วครับ เมื่อวานนี่มองนี่ผมบ่ได้ตกนะครับ ผมตกอยู่โพ้นทางในเพราะว่า มองนี่อ้ายเรามาตกครับ หลายคนมาตก ผมก็เลยบ่ได้ ตกน้ำเพิ่น นะครับสิเป็นจังไดไปเราไปชมกันเลยครับ มองนี่มาล่องล่องตีเงี้ยนี่นะครับบ่รู้ว่าสิตีได้บ่ เห็นไหม โรงงาน ฮะ โอ้โรงงานของฝนตกเนาะเปียกก้นเลยพอตะมาหอดหวยเลยฝนตก สี่โมง เออ ตกมาแต่แต่โมง ฮะ บ่ได้บ่ โอ้แย่อยู่ ลองครับ เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันบ่หนักปะ หมู่นี้หมู่บ้านนี่มีคนมาตีหลายนะครับวันนี้ ป่ามันระแวงในวัดซื่อๆมันระแวงวัดบ่ถือพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องใหม่ครับผม เดี๋ยวลองตีตรงนี้เบิ่งครับ ฝนก็ตกครับฝน ไม่ค่อยคนเขามาตีกัน โอ้หลุดครับ โอ้ยพี่น้อง ไว้ ตั้งกล้องบ่ได้ หลุดครับได้ยินเสียงสวดบ่ได้ เฮ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ ขึ้นเป็นโตเลยครับบางอย่างนะบ่ถือ ผมเผลอพอดีครับ นี่ครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ อยู่แล้วครับผม แต่ว่างานเขาครับวันนี้เสียวจังไดล่ะวันนี้ อยู่แล้วครับผม โอ้ยเอาจังไดล่ะพี่น้องวันนี้ นะครับอยู่แล้วครับผม โอ้ยอย่าอย่าขาดเด้ออย่าหลุดเด้อ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นมากแล้วครับ โอ้ย เฮ็ดอะไรละบาดนี่ เรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม ลังขึ้นมาจนได้ โอ้ยแบตไงครับผมแบตไง เรียบร้อยครับผม แบตไงครับผม โอ้ เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้ อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ดอกนี่ โดนแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง เจอแบทนี่ครับ นี่ครับ โอ้ เจอของใหญ่ครับผมโอ้โห นี่ครับ โดนแล้วครับ โอ้ โอ้ ครับดอกแรกครับ นี่ครับ โอ้ยไม่ว่าอยากเสียว่าสิมีไส้นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ นี่ครับ กัดเต็มเต็มเลย โอ้ อุ้ย นี่ครับ ตัว <laughs> สองฝ่ามือโอบกับอะไร โอ้สี่โลนะครับตัวนี้สี่โลบอยู่ครับนี่ น่าเห็นปะ นี่ครับเรียบร้อยเลย โอ้ สี่โล โอ้ เรียบร้อยครับ สี่โล โอ้ย สั่นเลยย่านเอาขึ้นมาได้ โอ้กัดไม่แรกรุดนะครับผมเลยถือกล้องลงไปทางใต้ นี่ครับ อุ้ย สี่โลแล้วครับตัวนี้โบยูแท้ๆเลย สุดยอดครับ นะปลดปลากัน ครับหลังจากที่เข้าได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวเขาสิตีตัวนะครับ ขอให้เป็นก็คือ นี่เป็นปลาในนะ นะครับนี่ปลาขยับใส่ใส่เบ็ดนะ บกัดอีก นั่นครับเรียบร้อยครับมาเป็นบกัดโอ้ยที่เผลอนะครับ ที่เราเห็นก็ ที่เผลออีกแล้ว ที่เผลอนะครับผมกำลังหันมองกล้องของงาน เรียบร้อยครับ โอ้ยหลุด นี่ครับบริวัดเลยครับมันที่เผลอ หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยบริวัดนะครับที่เผลอผมบ่เห็น ว่าแล้วมันเป็นมันขยับนะครับ มันดูดปุ๊บลงไปเลย งานเขาเลย แน่บ่เห็นนะครับงาน ไอ้หมอโอ้โห ค่อยๆ
เนี่ยมาหอดช่วงนี้อัพเลือดเอ้ย
เดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวครับเขาเปลี่ยนมาฟังนี่ เรียบร้อยไอ้ลุย อุ้ย อุ้ยขนโอ้รถ โอ้
รุดเลย
ไม่ได้วัดไหม
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเรื่องที่น้ำจีบอยู่นี่
รู้ดิแหละครับไม่ได้วัดไหมมันมันสวบจุ๊บจุ๊บหลงกับงานอีกคือเก่าเป็นเก่าเลย
หอดใจแล้วหอดใจบ้าง
หุ้นกลางน้ำแล้ว
โอ้ย
โอ้ยห้าวไอ้ดินบักแข้งนี่ ว้ายหลุดสองเทื่อแล้ว
เย็ดเอ้ยข้าไปหมดไฟหันเด้อ ไฟอยู่ข้างนอกเสีย
โอ้ หามเงยมันบ่บ่เห็นช็อตกัดไหมเห็นแต่มันโยโยโยแล้วมันก็กัดมันกระโดดเอาเลยนี่มีแต่ช็อตเลย ใช่ได้เลย เรียบร้อยรู้อีกเลย โอ้
เฮ้ย
โอ้ขากล้องขากล้องให้ลุย รู้เลยพี่น้องนี่แหละเกินเนื้อเกินป่าสวบโอ้แม่งไปเลย บ่ทัน เอาไว้ครับเอาไว้เอาไว้ นั่น ขึ้นกลางน้ำสองเชือก แต่ทุกทีแต่ไปออกที่อื่นโอ้ยบางท่านบางอย่างเนี่ย เดี๋ยวต้องซี่เสือแล้วโอ้ซี่กับไอ้ลี อีกละ ว้าย มันป่ายังไงเนี่ย
ก็ดู
โอ้ โอ้ตีไก่เบียดี
เนื้อติดเหลี่ยม
ไปเยอะ
มันจะล่ามไปใส่บักขาวเป็นว่าเห็นไหม
ไปป้าป่ะ ฮะ
มันจะล่ามลงไปใส่สีขาวเป็นว่าเห็นไหม
เห็นบ่ ลากยิบลากยิบ
ยังดูอยู่
ไปผมเหรอ โอ้อุตส่าห์พาวัด มันสวบไล่ซื่อเนี่ย
วันนี้บอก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 สวดมึง
ดึงไอ้ลุยดึง รุดตี
เอ็มเอ็มเห็นเต็มเต็มตาแล้วกันเนี่ย
โอ้ยกล่องก็บ่ได้ไปพุ่นเนาะ เจ้าบ่ได้วัดตี
วัดอยู่
ครับ ครับผมนี่ครับสรุปแต้มเมื่อนี่ แบตใหญ่ครับ ได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่า มันหลุดหลุดหาตัวครับ โทรศัพท์แบตเบิร์ดพอดีโทรศัพท์ผมแบตเบิร์ดกับบ่ได้บ่ได้เห็นเห็นแค่สองช็อตนะครับสามช็อตอ่าอีกสองช็อตดึงมาแล้วครับนี่ถ่ายน้ำไหม ดึงมาหอนนี่ครับนี่หอนนี่ละหลุด หอนตีนน้ำนี่ละหลุดแล้วครับโอ้ยบ่ได้เลย เอาไปนี่เอาละครับผม เมื่อนี้ก็ฝากไว้สักนิดแหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณครับที่ติดตาม